อะไรครับ
นะครับเมื่อกี้ 40 แอมป์นะครับ ไปแล้ว 30 แอมป์เมื่อกี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปผมจะเปลี่ยนฟิวส์ลองดูนะครับมีทั้งขนาด 50 40 ไอ้เมื่อกี้ไม่ต้องคุยกันละต่อไปเอา 50 มาลองดู ว่าจริงๆเราจะทนได้ไหมแล้วเครื่องเราจะ เป็นยังไงบ้างนะครับเครื่องจะพังไหมนะผมเลือกใช้ฟิวส์ 50 แอมป์นะครับ จริงๆต้องคำนวณก่อนนะครับว่าใช้ฟิวส์เท่าไหร่ จากนี้ใส่เผื่อไว้เลยจะได้ไม่ขาด test ดูซิว่าจริงๆแล้วเครื่องจะได้กำลังที่2โอห์มเท่าไหร่กันแน่ เรียบร้อยนะ30ต่อมาก็ นี่ครับ50ผมจะเห็นว่าผมเอามาจากกล่อง50ใส่เข้าไปเรา test ใหม่กันดูนะครับ มาแล้วนะครับ เดินที่ขวา อันนี้คือสัญญาณ output นะครับออกมาแล้ว ก็จะเริ่มมานะครับ สัญญาณ2นะ ตรงไหนแล้ว ครับตอนนี้สัญญาณผมเริ่ม peak แล้วนะครับเริ่มจุดแล้ว จุดที่ดีที่สุดของสัญญาณนะครับอยู่ตรงนี้นะที่1 kHz at 2โอห์มนะครับมันมีแรงดันออกมาอยู่ที่บอกแล้ว ที่ นะครับเห็นไหมครับจุด peak แล้วนะครับ หม้อแปลงนี่เสียงร้องแล้วทรานซิสเตอร์ร้อนมากนะครับแล้วก็ ทรานซิสเตอร์ยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าตัว dummy load จะร้องเป็นเสียงเพลงนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆจะได้ยินนะครับผมจะลดลงมานะครับ ลดลงมาจนมันหยุด peak นะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ นี่คือจุดที่ดีที่สุดนะครับอยู่ประมาณ 49-50 โวลต์ นะครับ 49 หรือ 50 โวลต์นะครับสังเกตดูนะครับไฟนี่ยังปกติอยู่เลยแสดงว่าอันนี้เขาตั้งไว้ก่อนหน้านู้นคือผิดนะเพราะนั้นสัญญาณเราเริ่ม peak แล้วนะครับ สัญญาณเริ่ม peak แล้วเพราะนั้นต้องปรับให้มันได้ระดับสัญญาณที่สถานะบอกจริงๆว่ามัน peak จริงๆที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ผมก็จะปรับ ผมกำหนดให้ LED เม็ดที่2นะครับ2หรือ3เนี่ยเริ่มแสดงผลแล้วว่าอันนี้คือ peak แล้วซึ่งตรงกันนะครับกับ peak ที่นี่กับ peak ที่นี่ตรงกันแล้ว จุดที่ดีที่สุดนะครับ มีกลิ่นไหมครับได้กลิ่นไหมครับ กลิ่นเริ่มออกแล้วใช่ไหมครับ นะ อันนะเริ่มขิดก็ขิดจริงๆนะครับ นะครับ อยู่ที่50โวลต์นะครับ50โวลต์ที่คุณคิดเอาค่านี้เป็นค่าที่ใช้ในการคำนวณนะครับที่ dummy load 2โอห์ม ก็สูตรก็ง่ายๆถ้าเอาสูตรปกติทำชาวบ้านก็คือ P เท่ากับ E ยกกำลัง2ส่วน R ครับจิ้มเลยครับเครื่องคิดเลขเมื่อกี้50กำลัง2หาร2ใครมีครับ50คูณ50หาร2ครับ นั่นไง ลองคิดให้เพื่อนๆดูหน่อย ได้เท่าไหร่ครับ ที่2โอห์ม50คูณ50หาร2ครับ
1,250
ได้1,250 วัตต์ที่2โอห์มนะครับอันนี้ก็คือกำลังงานรวมของ เครื่องนี้ทั้งหมดนะครับ อุณหภูมิก็พอประมาณนะครับจับต้องได้ไม่ถึงกับร้อนมากแต่เราไม่โหลด ร้อนมาก โหลดร้อนเลยจับได้เลยครับ
กลิ่นออกมาแรงเลย
มีกลิ่นด้วย นี่นะครับคือโหลดที่2โอห์มของกำลังงานเครื่องนี้ถ้า2ค่ารวมกันก็ตกอยู่ประมาณ 2,000 กว่าวัตต์ ครับ 2,400 วัตต์โดยประมาณซึ่งหม้อแปลงสามารถจ่ายได้อยู่แล้วนะครับหม้อแปลงนี้มีกำลังงานเหลือเฟือเลย นะครับเพราะนั้นจำไว้นะครับ ข้อสำคัญในการใช้งาน2โอห์ม นะครับที่2โอห์มนั้น ฟิวที่30แอมป์ไม่สามารถรองรับได้แน่นอนนะครับขาดแน่ๆที่ตัวนี้แค่ test dummy load นะครับก็ขาดแล้ว นะครับ โอเคครับ